เป็นสวนสัตว์เด้อจ้าสวนสัตว์เปิดยายสวยพามาชมสวนสัตว์เปิด เป็นยีราฟ ว้าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้อ เอิ้นว่าถูก เรียกว่าถูก อันนี้คือกวาง กวางน้อย กวางใหญ่ โอ้ยนกนกนก เรียกอะไรเนี่ยกระทิง ว้าเสือดาว เสือดาวเสือดาว กว้างโอ้ สิงโต สิงโตคู่ สวยพาส้มสวนสัตว์เด้อจ้า สวนสัตว์เปิด ว้าว ยีราฟมาแล้วยีราฟมาแล้ว ว้าฝูงสิงโต นอนอยู่ใต้ต้นไม้เต็มอาญะอยู่ นกกระเรียนคือนกกระจอกเทศ ยีราฟคอยาว มาชมสวนสัตว์เปิดนำยายสวยด้วยจ้า โอ้ ฝูงม้าลาย เนี่ยมีลายตาเราละฝูงม้าลายวิ่งชวบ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  โอ้โหเยอะแยะเลย ฝูงม้าลายเยอะแยะเลย อ๋อคุณยีราฟ กินใบไม้ ว้ายฮิปโปโตเตมัส อ๋อเต็มน้ำอยู่ นี่คือฝูงฮิปโป ฮิปโปโปเตมัส นี่คุณยีราฟมาอีกแล้วคุณยีราฟ อยู่สวนสัตว์เปิดอยู่ต่างประเทศเด้อจ้า ว้ายว้ายชะดาวชะดาว ช้างงาเดียว อันนี้ตัวอะไรน้อนี่ แรคคูน แม่นบ่บุว่าถึกบ่บุ ยีราฟมาอีกแล้วยีราฟมาอีกแล้ว ให้เบิ่งเท่านี้ละจ้า มาเบิ่งช้างนี่ละจ้า เดี๋ยวเบิ่งดูหน้าช้างชัดๆ เลยจ้า หันหน้ามาหน่อย รูปหล่องาเดียว เออ รูปหล่องาเดียว รูปหล่องาเดียว